สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่โลกของ DOGCOMPANY ในช่วง Dog Headline ในวันนี้เมย์ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับบริการรับเพาะพันธุ์สุนัขนะคะ ซึ่งเราก็จะพามาดูวิธีการเพาะพันธุ์สุนัขสายพันธุ์บลูด็อกนะคะ ซึ่งเมย์คิดว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังไม่เคยได้มีโอกาสได้เห็นนะคะ แล้วก็ในตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญในการให้บริการรับเพาะพันธุ์สุนัขนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวให้เพื่อน ๆ ชาว DOGCOMPANY รู้จักกันสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมชื่อจริงนะครับชื่อเทวราชนะครับกำเนิดแก้วนะครับ
ค่ะ
มีชื่อเล่นว่าไบร์ทนะครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อยากจะให้พี่ไบร์ทนะคะ ช่วยเล่าที่มาที่ไปนะคะ ที่พี่ไบร์ทเริ่มมาทำให้บริการรับเพาะพันธุ์สุนัขนะคะ ว่าเริ่มต้นมาได้ยังไง
ตอนแรกนะครับ ผมแค่ เป็นเด็กคนหนึ่งที่เลี้ยงสุนัขครับแล้วก็มีการศึกษา เรียนจบช่างมาเป็นวิศวกรโรงงานทำตั้งแต่อายุ16ปีครับถ้าที่ฟาร์มนะครับแต่ที่ฟาร์มที่บ้านนะครับเลี้ยงสุนัขมาด้วยแล้วเริ่มทำแต่เริ่มมามีชื่อเสียงพอสมควรเนี่ยก็ประมาณช่วง
ค่ะ
4-5 ปีนี้ครับ
แล้วพี่ไบร์ทคิดว่าการให้บริการเพาะพันธุ์สุนัขเนี่ยมีความจำเป็นและความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะถึงจะต้องมีบริการนี้เกิดขึ้นมา
ก็การผสมเทียมสุนัขนะครับมีความจำเป็นก็คือ บางครั้งนะครับเราผสมพันธุ์ถ้าเกิดสุนัขบางครั้งตัวผู้ตัวใหญ่ตัวเมียตัวเล็กหรือ สุนัขถึงวันตกไข่แล้วไม่ยอมผสมพันธุ์นะครับเราก็มีความจำเป็นที่ต้องทำ ไม่ใช่ว่าการผสมจริงไม่ดีนะครับการผสมจริงก็ยังดีนะครับเป็นการสืบพันธุ์ชนิดหนึ่งเหมือนกันการผสมเทียมก็เป็นการสืบพันธุ์เหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ เข้าไปในการผสมพันธุ์ของสุนัขครับ การผสมสุนัขให้ติดนะครับมีอยู่ไม่กี่วิธีนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิด ตัวเมียพร้อมตัวผู้พร้อมมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการแล้วว่าตัวผู้มีสเปิร์มหรือเปล่าโดยส่วนใหญ่ปุ๊บถ้าเกิด ตัวผู้มีสเปิร์มใช้ผมจับผสมเทียมอย่างเงี้ยก็โอกาสก็จะอยู่ประมาณ 7-80% ครับ
กลุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการพี่ไบร์ทเนี่ยส่วนใหญ่เป็นใครบ้าง แล้วก็ลูกค้าที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นบุคคลทั่วไปหรือว่าเป็นฟาร์มอะคะ
มีทั้งบุคคลทั่วไปและฟาร์มครับส่วนฟาร์มเนี่ยของผมลูกค้าที่ผมเยอะๆเลยเป็นบูลลี่นะครับบูลลี่ของผมเป็น ชั้นนำเลยประมาณ เกิน 50%ขึ้นไปครับในเมืองไทยที่จ้างผมอยู่เกี่ยวกับระบบเรื่องสืบพันธุ์พอฮีทมาปุ๊บก็จะโทรแจ้งผม
ค่ะท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ไบร์ทมากที่มาให้ความรู้และสาระดีๆ กับเพื่อนๆชาว DOGCOMPANY ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดในครั้งหน้าเมย์มีโอกาสก็จะมาขอความรู้พี่ไบร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ